ผมนายแพทย์ชาตรีเจริญศิริผู้อำนวยการวิทยาลัยชุมชนน่าน วันนี้เป็นวันที่ สองร้อยหกสิบเก้า ในการทำหน้าที่ผู้อำนวยการตามพระราชบัญญัติสถาบันวิทยาลัยชุมชน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และที่แก้ไขเพิ่มเติม วันนี้เป็นวันที่ สองร้อยหกสิบเก้า ครับ ที่เพิ่งผ่านไปก็คือกิจกรรมน่านเฟสนะครับ เป็นกิจกรรมที่ใช้พื้นที่สร้างสรรค์ทำให้เกิดการเรียนรู้ระหว่างคนต่างช่วงวัย อันนี้เป็นไปตามพระราชบัญญัติสถาบันวิทยาลัยชุมชนในมาตราที่ แปด นะครับ เราเป็นอุดมศึกษาที่ทำหน้าที่ส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต ขณะเดียวกันนะครับในมาตราที่ เก้า ครับ ในวาระที่ผมเป็นผู้อำนวยการมูลที่น่านศึกษาตามปณิธานนายแพทย์บุญยงวงศ์รักมิตรก็ก่อตั้งขึ้นสำเร็จ ทั้งนี้สนับสนุนมาตราที่ เก้า ในวงเล็บที่ หนึ่ง วงเล็บที่ หก และวงเล็บที่ แปด ของพระราชบัญญัติฉบับนี้นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมทำไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการส่งเสริมอาชีพ อันนี้ไปจดอนุสิทธิบัตรทำให้เกิดอาชีพเดือนหนึ่งประมาณ หนึ่งแสน บาทต่อชุมชนนั้นนะครับ หรืองานศิลปะไม่ใช่เป็นเพราะว่าผู้ในการชอบหรือผู้ในการเป็นศิลปิน แต่สถาบันวิทยาลัยชุมชนเขาจ้างผู้ในการมาเพื่อทำภารกิจนี้ ภารกิจที่ทำให้คนน่านเกิดการเรียนรู้ และการเรียนรู้นั้นไปพัฒนาตนเองเกิดรายได้ของตนเองต่อครอบครัวและชุมชนพัฒนาประเทศครับ โจทย์ผมมีอย่างเดียวคือทำอย่างไรเยาวชนคนน่านถึงจะมีรายได้ มีอาชีพที่จังหวัดน่าน โดยไม่ต้องทิ้งพ่ออุ้ยแม่อุ้ยไปเชียงใหม่กรุงเทพหรือภูเก็ตนะครับ ถ้าทำได้อย่างนั้นสถาบันวิทยาลัยชุมชนก็ถือว่าบรรลุภารกิจตามพระราชบัญญัตินี้ครับ ขอบคุณครับ